เสียง Poly ก็เป็นประมาณนี้ เชื่อมต่อหูฟัง Poly Gen ไทยนะครับตัดเสียงนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับด้านหลังอ่าประมาณนี้นะครับ ด้านข้างอ่า ครับคุณสามารถหักปุ๊บนี่นะครับบุญหมุน ครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับนี่คุณจะดูด้านหลังนะครับนี่ อย่างนี้ ครับเราก็มาดู product ตัวใหม่นะครับคราวนี้เราจะมาดู product ของตัวตัด หูหูฟังตัดเสียงรุ่นใหม่นะครับ Gen หก OPS Core Gen หก นะครับตัวกล่องก็จะแถมมาประมาณนี้อ่า แถมมาเป็นเป็นกล่องแพ็คดีเลยนะครับตรงนี้ใช้ได้สอง option อ่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างเปิดมาปุ๊บนะครับเป็นหูฟังนะครับเป็นหูฟังนะครับ หูฟัง เดี๋ยวมาดูตัวหูฟังกันเลยนะครับว่าเป็นไงนะครับตัวหูฟัง ตัวนี้สำหรับติดหมวกนะครับ อ่าสำหรับติดหมวก นี่ อย่างนี้นะครับติดหมวก ติดหมวก นี่ ตัวนี้เป็นสำหรับติดหมวกโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตว่ามันติดหมวกกันยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็การติดหมวกก็ไม่ยาก อุปกรณ์นะครับ อืม อุปกรณ์ ตามนี้นะครับอ่า แล้วตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวไมค์นะครับไมค์ อ่าเห็นไหมไมค์ ตัวนี้ ตัวเสียบอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อ่าตัวนี้ กระเป๋านะครับ ตัวนี้สายเสียบนะครับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวหูฟัง Core Gen หก นะครับ Tactical Headset Tactical เป็นหูฟังตัดเสียงรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ผมจะเอามาดูว่ามันเป็นลักษณะยังไงตัวนี้มันแถมนะครับอ่าลักษณะของตัวหูฟังเนี่ย มันสามารถใส่แบตเตอรี่ได้นะครับแบตเตอรี่อ่าห่าน A สาม A สาม A นะครับตรงนี้มันสามารถตัดเสียงได้เพราะต้องใส่แบตเตอรี่นะครับใส่แบตเตอรี่ปุ๊บใส่เข้าไปนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยอ่าผมมาดูลักษณะภายนอกตัวหูฟังเนี่ยตัวหูฟังสามารถเสียบอุปกรณ์อ่าไมค์ได้นะครับไมค์ ตอนเนี้ยผมเป็นจุกปิดอยู่ตัวเนี้ยนะครับผมถอดออกมาปุ๊บอ่า ตรงนี้มันสามารถใส่ไมค์ได้สองข้างนะครับ อ่าใส่ไมค์หรือหูฟังได้สองข้างเนี่ยคุณสามารถดูได้ตรงนี้นะครับ สองข้างนะครับคุณสามารถเสียบอ่า ไมค์ P สำหรับเชื่อมต่อ พี ที เนี่ยได้สองข้างนะครับคุณจะใช้ข้างไหนก็ได้ตามข้างที่ถนัดเวลาเปิดก็เปิดข้างนี้นะครับ อ่าตัว ไมค์คุณสามารถเสียบไมค์ได้สองข้างแล้วแต่คุณถนัดนะครับมันจะมีที่เสียบอยู่สมมุติว่าผมเสียบข้างขวานะครับปุ๊บอ่าเนี่ย ห่างมาตรงนี้มันจะมีน็อตอ่าน็อตแถมอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ให้ท่านดูว่ามันใส่ยังไงแล้วตรงนี้มันสามารถถอดได้เอาไปติดหมวกนะครับติดหมวกซึ่งผมแถมเนี่ยแถมมาสองอันนะครับสำหรับติดหมวกฟาสอ่านะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตว่ามันติดหมวกฟาสยังไงนะครับเดี๋ยวจะถอดถอดยังไงนะครับคือตรงนี้มันถอดได้นะครับ มันถอดได้ปุ๊บ อ่าคุณสามารถเชื่อมต่อหูฟังอ่า ข้างไหนก็ได้นะครับมันเสียบได้สองข้างนะครับตัวนี้คุ้มมากนะครับเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยอ่าผมเสียบข้างนี้ก็แล้วกันนะครับ เวลาเปิดคุณมาเปิดตรงนี้มันจะมีปุ่มเปิดนะครับกดทิ้งไว้ครั้งหนึ่งแป๊บหนึ่ง เนี่ยออกแล้ว มันจะสามารถตัดเสียงได้นะครับสามารถตัดเสียงได้ เนี่ยคือมันจะมีรูดูดเสียงตรงเนี้ยมันจะมีรูดูดเสียง ดูดเสียงนะครับ ดูดเสียงแล้วเวลาเสียงปึ๊เสียงดังๆอ่ะมันจะตัดปั้งถ้าเสียงสมมติว่าเสียงปั้งใช่ไหมครับมันจะตัดเลยนะครับลักษณะตัวนี้ อ่า คุณต้องมันใส่แบตเตอรี่นะครับตรงนี้มันสำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับอ่าคุณต้องอันนั้นนะครับเนี่ยแบตเตอรี่ รุ่นนี้ตัดเสียงได้นะครับชัดเจนดูดเสียงอ่าเรียกว่าดูดเสียงระยะดูดเสียงเนี่ยไกลเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาสาธิตว่าการต่อ พี ที มันต่อได้หลากหลายแบบนะครับต่อได้หลากหลายแบบ พี ที แบบไหนบ้างนะครับตรงนี้ พี ที แบบยาสุนะครับ ยาสุอ่าผมสามารถเสียบนี้ได้นะครับเนี่ยคุณมาดูได้เสียบ ปุ๊บอ่า <coughs> เสียบตรงนี้ นะครับ วิทยุ เนี่ย เสียบตรงนี้ปุ๊บอ่าเสียบปุ๊บผมเปิดมา เนี่ย หรือว่าเสียบ พี ที อ่าพวก อ่า เบโบฟง ยู วี ห้า อาร์ พวกเนี้ย นั่นแหละครับ เสียบตรงนี้ไปปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็เสียบตรงนี้นะครับอ่าสมมุติผมเปิดนะครับเนี่ยผมเปิดผมกดอ่าผมกด คุณเห็นไหมผมกด กดนะปุ๊บ นะครับอ่าผมยังไม่ได้ต่อ ยังไม่เสียบอ่าผมเสียบตัวนี้แล้วโทษที นะครับผมเสียบผมกดปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยออกนะครับออก เนี่ย เนี่ยผมเสียบ เนี่ย เนี่ยนะครับ ผมไปทดสอบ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 อ่าออกไหม ทดสอบทดสอบอ่าเห็นไหม ทดสอบทดสอบทดสอบนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบเนี่ย เสียงดังถ้าสมมุติว่าผมจะทดสอบ ทดสอบทดสอบนี่นะครับทดสอบ เนี่ยคุณได้ยินไหม เนี่ย เนี่ยได้ยินนะครับ ก็สามารถเสียบต่อเรียกว่า ต่อวิทยุอ่า แฮริสได้นะครับ พี อาร์ ซี หนึ่งห้าสอง ได้แค่คุณ เสียบปุ๊บอ่าเปลี่ยน เสียบตรงนี้อ่า เปิด ปุ๊บ นะครับได้ยิน เปิดออก เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย นะครับ โอเค ทดสอบทดสอบเดี๋ยวจะมาใส่ให้ท่านดูว่ามันเปิดใช้กับอุปกรณ์ยังไงยังไงได้บ้างนะครับ อุปกรณ์มันใช้ได้หลากหลายแบบนะครับอ่ามาดูกัน OPS Gen หก Core นะครับ Tactical Headset Tactical หูฟังตัดเสียงนะครับตัวนี้ต่อได้อ่าเสียบไมค์ถอดไมค์ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ พี ที ที ได้หลากหลายแบบนะครับหลากหลายหัว อ่า กดส่งนี่นะครับกดส่งอ่ากดส่ง นี่ขึ้นนะครับขึ้น นี่นะครับ โอเคก็ใส่ที่ท่านดู นี่รุ่นใหม่ Gen หก นะครับก็ลักษณะของหูฟังเนี่ยคุณสามารถถอดเปลี่ยนสำหรับติดหมวกได้อุปกรณ์เนี่ยหูฟังเนี่ยไมค์เนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนด้านได้นะครับถอดได้ปุ๊บมาใส่ไมค์อีกข้างหนึ่งได้นะครับอ่าใส่ปุ๊บอ่าใส่ตรงนี้นะครับ อ่าตัวเสียบ พี ที ที นะครับตัวเสียบ พี ที สามารถถอดเปลี่ยนได้มันมีสองด้านนะครับเป็นหูฟังตัดเสียงไว้สำหรับดูดเสียงคือหูฟังเนี่ยมันสามารถดูดเสียงคือว่าอ่าดูดเสียงดูดเสียงได้ไกลถึงยี่สิบเมตรแล้วมันจะชัดมากเวลาเรามีเสียงดังแบบเสียงตุ้มอ่าพวกเนี้ยเสียงปืนพวกเนี้ยมันจะตัดเสียงนะครับตัดเสียงโดยอัตโนมัตินะครับ การ การตัดเสียงเนี่ยมันต้องใส่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ที่ผมอันนั้นไว้คร่าวๆตรงเนี้ยจุดใส่แบตเตอรี่สองด้านนะครับตัวเปิดเนี่ยก็จะมีตัวเปิดอย่างนี้ตรงนี้สามารถสลับหูฟังได้นะครับสลับ พี ที ได้คุณจะเป็นซ้ายหรือเป็นขวานะครับอ่าสำหรับใส่ พี ที นะครับ อ่าตรงนี้ก็สามารถ ถอดซ้ายถอดขวาได้เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาได้นะครับตรงนี้หูฟังนะครับก็ลักษณะหูฟังก็พับได้แบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใส่หมวกนะครับให้ดูนะครับมันถอดได้นะครับตรงนี้มันถอดได้นะครับนี่ มันถอดได้ก็อ่าเดี๋ยวมาสาธิตกันนะครับว่าตรงนี้มันถอดยังไงนะครับมันถอดตรงนี้ได้และสามารถถอดสายอ่าติดหมวกสำหรับเอาไปติดหมวกได้นะครับก็โอเคเดี๋ยวมาดูการติดหมวกนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคก็ใส่ให้ท่านดูประมาณนี้ว่าเป็น คอรี่อ่า เป็นเป็น OPS หูฟัง OPS Core นะครับ Tactical การใส่กับหมวก Fast นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับอ่าใส่เป็นลักษณะนี้ประมาณนี้นะครับ คุณสามารถเอาไมค์และก็สาย P เชื่อมต่อ พี ที ต่อได้หูข้างไหนก็ได้นะครับอ่าเรามาดูกันเลยว่ามันใช้งานยังไงนะครับ แค่คุณดึงตรงนี้ปุ๊บนี่นะครับ ผมใส่กับหมวก Fast แล้วดึงปุ๊บ หมุนอ่า หมุนนะครับ หมุนปุ๊บอ่ามาตรงนี้ แล้วก็หักเข้านะครับหักเข้า หักเข้านี่แล้วคุณสามารถปรับหู ปรับหูฟังกับหมวกได้นะครับนี่ แล้วคุณก็เอาหูฟังนะครับ ว่าคุณจะเอาใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ หูฟัง จุดตรงนี้อ่าผมจะไว้ด้านซ้ายนะครับ เสียบปุ๊บไมค์นะครับ แล้วผมจะเอาอ่า สายมันสามารถเชื่อมต่อได้สองสาย จุดนี้ หรือจุดนี้ก็ได้เนี่ยนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ หูฟังตัดเสียงใส่หมวก Fast นะครับ นี่ มันสามารถปรับหมุนได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราผมจะมาสาธิตการใช้งานสายการติดกับหมวก Fast นะครับ คุณสามารถหมุนใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะเป็นหน้าอ่าหน้าคนนะครับ ตรงนี้ผมจะหมุนปุ๊บอ่าหมุนมาใส่ปุ๊บนะครับ หมุนมาปุ๊บใส่ปุ๊บนะครับ แล้วก็ใส่ไมค์นะครับ ลักษณะการใส่หูฟังอ่าตรงนี้ปรับหมุนได้อ่าปรับหูตรงนี้ยืดได้นะครับ ตรงนี้ยืดได้ เนี่ยยืดได้นะครับ ยืดปรับอ่าความอ่าความยาวของหัวแต่ละคนนะครับ มาอย่างนี้ประมาณนี้ นะครับ นี่ อ่านี่นะครับ ใส่ให้มันดูดีนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ อ่าลักษณะก็เป็นประมาณนี้นะครับถอดออกก็ปุ๊บอ่า ออกมากับหัว เนี่ย แบบนี้ได้นะครับอ่าแบบนี้ได้นะครับกับ Gen หกนะครับ อ่านี่ OPS Core Gen หก นี่ เป็นประมาณนี้นะครับอ่า ไมค์ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ใส่ที่ ที อาร์ ซี หนึ่งห้าสองนะครับ หรือวิทยุโบฟงนะครับ ต่อกับ พี ที นะครับ ตัวนี้ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ คุณก็สามารถ ใส่นะครับอ่า คุณสามารถใส่ได้นะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับว่า ใช้งานเป็นยังไงนะครับอ่าตรงนี้ ด้านข้างนะครับด้านข้าง ด้านหน้า ด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านหลังอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ การกด พี ที ตัวนี้กดอ่าผมจะใช้โบฟง ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนกดนะครับกด นี่นะครับอ่าเป็นประมาณนี้นะครับ ของตัวโบฟงนี่ นะครับ การใช้งานไม่ยาก นี่นะครับ นี่ อ่า พี ที นะครับ หูฟัง นี่ หูฟังตัดเสียง โอ พี เอส นะครับ นี่ นี่นะครับอ่าเรามาดูด้านข้างนะครับผมจะเชื่อมต่อกับ พี ที กับวิทยุนะครับเชื่อมต่อกับวิทยุนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าเชื่อมต่อกับวิทยุอ่า เนี่ยนะครับก็การใช้งานก็ไม่ยากนะครับใช้ต่อวิทยุผมโค้ด พี ที ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความอ่า ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนนะครับ สัญญาณชัดเจนเปลี่ยนนี่นะครับก็การใช้งานกับวิทยุ อ่าทดสอบทดสอบทดสอบอ่าทดสอบทดสอบ นี่นะครับ การใช้งานก็ ลักษณะด้านข้างก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้างนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับด้านหลังอ่าประมาณนี้นะครับ ด้านข้างอ่า หน้า ด้านหลังการถอดอ่า ถอดออกมานะครับคุณสามารถหักปุ๊บนี่นะครับบุนหมุน ครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับนี่คุณจะดูด้านหลังนะครับนี่ อย่างนี้ นี่พับเก็บได้นะครับพับเก็บได้ พอไม่ใช้คุณสามารถอ่าหักมาปุ๊บ หมุนนะครับ ใส่นี่ นี่นะครับ มาปุ๊บอ่า ลงนะครับ อ่าหมุน ปุ๊บใส่มา นี่นะครับหูฟังตัดเสียงคุณสามารถดูดเสียงดูดเสียง หนึ่งร้อยสี่สิบเดซิเบลได้เลยนะครับตัดเสียงปุ๊บก็ตัดได้เลยนะครับโอเคก็สาธิตให้คุณดูประมาณนี้นะครับ นี่นะครับกดก็กดตรงนี้นะครับ เนี่ย ผมจะกด พี ที ที นะครับบอก ทดสอบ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  ทดสอบ ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนอ่านะครับโบกงทดสอบทดสอบนะนะครับเราใช้ พี ที ที ในการส่งสัญญาณนะครับว่าเป็นยังไง ก็ ไม่ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ อ่าประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ นะครับ หูฟัง พี ที นะครับตัดเสียง โอเคครับก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้ นี่นะครับ อืม นี่โอเค คุณสาม ซึ่งถ้าคุณไม่ใส่กับหมวกฟาสเนี่ยคุณสามารถถอดอ่าตรงนี้มาใส่ได้นะครับใส่ตรงนี้ได้มันเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้จะแถมอยู่นะครับหูฟังตัดเสียง นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ ทดสอบทดสอบนะครับทดสอบ นะครับ ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนอ่านี่นะครับ ดูดีๆดูสวยนะครับ นี่ โอเคก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้ นี่นะครับ